วันนี้จะล่าผีคนเดียวในบ้านร้าง ปิดไปเลย push to talk Give us a sign Add ไป มีเท่าไรใส่ให้หมดวินโล nightmare เลยไหมไม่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 พลาด และที่สตาร์ทมาสวดมนต์ภาวนาขอพรไว้ให้ดี มีอะไรผีเหยียบเกลือ EMF แล้วก็เป่าเทียน เป่าเทียนเรื่องจิ๊บจิ๊บเอาเทียนเอาของไปวางก่อนเปียกอะไรตรงนี้วะ มืดเต๋อมืดเต๋อ โอ้โห มาแรงวันนี้มาแรง ฟ้าฝนเป็นใจชิบชิบ ไม่ต้องกลัว ฉันมาคนเดียวอ่าฮะกูจะเอาอะไรวะ ลืมเลย นี่ EMF ฟ้าผ่าฟ้าลงฟ้าลง ฉันมาแล้ว อะไรวะ อะไรวะ นิดหน่อยทำเป็นมีเสียง <laughs> คือทำใจไม่ได้ ฉันทำใจไม่ได้จะไปจุดไฟอ้าวเฮีย อ่ะ Give me a sign เฮ้ย Calm down I'm friendly โอ้โอ้โอ้ เชี่ย I'm friendly โอ้โอ้โอ้ โอ้ ใจเย็นพี่น้องใจเย็นพี่น้องใจ พี่ครับ Calm down calm down ทำไมมันรวนขนาดนั้นนะ รุนแรง เหมือนโกรธใครมา เดี๋ยว Calm down calm down calm down I'm friendly you friendly you ไอ้สัส มันเอาแน่วะมันเอาแน่ I'm friendly you แม่งเอาแล้วมันเอาแล้วมันเล่นน้ำแล้ว ไม่หยุดด้วยไม่หยุดด้วย Calm down calm down calm down calm down โอ้ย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 เล่นแรงว่ะรุนแรงรุนแรง เฮ้ยไม่รวนจังอะ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะพี่จ๋า ขอถ่ายกระดูกก่อนนะ Calm down calm down เชี่ยแม่งแรงว่ะเฮี้ยนเฮี้ยนเฮี้ยน เฮี้ยนโคตรเฮี้ยนเลยเฮี้ยนเลยห้องนี้โคตรเฮี้ยน แม่งลด sanity กูแน่เลยว่ะ เสียงน้ำจากไหนอะ ใจเย็นนะครับ มาดีครับ อู้เชี่ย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  ไม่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  เราเพื่อนกันเราเพื่อนกัน เราเพื่อนกันเราเพื่อนกัน I'm friendly I'm friendly I'm friendly เชี่ย ดุจังวะ โอ้ เอาไงดีวะ เรายังไม่เจออะไรเลยนะเจอแต่ปีดโอ้โห เฮียนจัดจัด ใจเย็นครับใจเย็นครับ โอ้โอ้โอ้ ไฟอยู่ไหนวะกูหาไฟไม่เจอเนี่ยฮัลโหลฮัลโหล friend โอเคผมไม่ เจออุ๊ย โอเคครับในบ้านหลังนี้นะฮะรุนแรงซะเหลือเกินนะฮะ เราไม่แน่ใจว่าเราจะโดนเล่นตอนไหนนะครับต้องขออนุญาตตรวจเดินตรวจตรา เฮียนจริงๆ โอ้โอ้ Calm down calm down calm down เสียงเดียววะแอบถ่ายไว้แอบถ่ายไว้ sanity เท่าไหร่ไม่รู้แล้วตอนนี้แต่รู้แต่ว่าเมื่อกี้มีเทียนไว้ช่วยชีวิตอยู่EMF reader นี่อย่างดังเดี๋ยวผมเข้าไป โอ้ยเบาๆ เอาจริงนะ แม่งดับไฟเลยว่ะ อ้าวเฮีย ดับไฟกูอีกแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหลอุ้ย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  Are you here? Are you here? ไอ้ freezing ไม่ freeze นะ แกล้งกูอย่างนี้ทั้งวันไม่ได้นะ จริงกูกลัว Are you here? เฮ้ยอะไรอะ โอ้เชี่ยฟ้าผ่า Calm down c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 alm down. Are you here? Are you here? กวนเนี่ยกูกลัวจริงๆเนี่ยเชี่ยเรามองผ่านกล้องแล้วอ่ะไม่ไหวว่ะ จู่ๆก็ตัดไฟคือมันอยู่ห้องนั้นแน่มันกะเอาตรงนั้นเลยอะสิ่งสถิตอยู่ตรงนั้นน่ะ ตอนนี้ต้องหาอะไรให้ได้สักอย่างหนึ่ง วิ่ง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  ไม่ปกติบ้านหลังนี้ไม่มีอะไรปกติเลย อุ๊ยอุ๊ยเชี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีกแล้วเหรอ เปิดน้ำอีกแล้วเหรอ Talk to me ชื่ออะไรวะลืมชื่อมันไปแล้วยังไม่ได้อ่านชื่อด้วยแหละเรื่อง เอ้ยเอ้ยประตูไหนอะ Calm down calm down calm down just wait โอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยเหี้ยแล้วผีหลอกผีหลอก ผีหลอกเปิดประตู เห็นตัว ไม่เห็นตัวเห็นตนไม่เห็นตัวเห็นตนไม่เห็นตัวเห็นตนมันมาแล้วไอ้เหี้ยประตูล็อก เดี๋ยว เดี๋ยวมึงฆ่ากูอย่างนี้ไม่ได้ กูยังไม่ได้ตอบเลย กูยังไม่ได้ตอบเลย เลยจูส่งเลยอะเอาบ้านเมื่อกี้หมายวินโลวินโลวินโลไม่ perfect nightmare ไปเลย Ready แล้วก็ start <coughs> รอบนี้นะ ต้องโดนผีแกล้งบ้างเอาธูปไปจุดไล่พาผีล่าต้องโดน crucifix โอเค เข้าบ้านกันดีกว่า ลีลามานานเดี๋ยวมันออกมาหลอกเราหาจุดที่มันอยู่ก่อนดีกว่า มาถึงก็ทักทายแบบตึกๆแล้วอ่ะ ได้ยินปะโอเคโอเคเดี๋ยว sanity กูเสีย หาไฟก่อนใจเย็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 น เฮ้ย โอ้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  โอ้ Calm down I'm friendly I'm friendly friendly เฮ้ยได้ยินเสียงเดินปะ โคตรดังเลย อู้อู้ Are you here? อะไรอ่ะ เฮ้ย พี่โชว์ตัว พี่โชว์ตัว จริงจังนะเนี่ย โอ้ย โอ้ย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 ปิดไฟปิดไฟต่อหน้าต่อตา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยพี่หอก เดี๋ยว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 มึงจะเฮี้ยนเกินไปแล้ว มึงจะเฮี้ยนเกินไปแล้ว ไม่ไหวไม่ไหว ไม่โชว์เป็นตัวเลย เฮี้ย แล้วงี้คือไงอ่ะเอาเฮี้ยแล้วเอ้ยแต่เมื่อกี้มองตาเปล่าเหมือนจะไม่เห็นนะเดี๋ยวนะมองตาเปล่าเหมือนจะไม่เห็นแต่พอเรามองในกล้องเห็นชัดเป็นตัวเลยแต่ผีหลอกแน่ๆเมื่อกี้ผีหลอกหูกูไปแล้ว จุดธูปปัดเป่าวิญญาณ กูจะไม่หาอะไรเลยไฟ ยังเปิดติดอยู่เอาจริงว่ะ ไม่เฮี้ยน ไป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 กูไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรง รุนแรงเสียเหลือเกิน อยู่ไม่ได้จริงอยู่ไม่ได้ คือแม่งโผล่โชว์ตัวอย่างนั้นเลยอะหาของก่อนดีกว่าแม่งรู้ว่าอยู่ข้างล่างแล้วอะตอนนี้รู้แล้วอยู่ข้างล่าง เยี่ย สื่อไงว่ามือไม่พร้อมเลยมือไม่ว่างเลย แล้วผีแม่งหลอกพร้อมที่จะหลอกตลอดเวลาเลยผีรุ่นเนี้ยเห็นไหม เฮ้ย เมื่อกี้ freezing เหรอ เมื่อกี้เหมือนไอออกปากอู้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  Calm down calm down I'm feeling you เฮ้ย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 เชี่ยเออว่าเลย freeze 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 เดี๋ยวที่กูจะทำอะไรสักอย่างเลยกูลืมไปแล้ว เดี๋ยว EMF ใจเย็น Are you here? ไอ้ มันคุยยังไงวะ Goodbye Goodbye ต้องวางอะ Goodbye กูคลิกแล้วนี่ Where are you ไม่ทำงานนะ Where are you เอาเหี้ยแล้ว Where are you? Where are you? Where are you Ghost? อุ้ย เอากูอีกแล้วเอากูอีกแล้ว อีพีเดน กูไม่รู้กูเดาฮันตุก่อน ทำไมมึงล่าแบบไม่ปิดไฟไม่ล็อกประตูแต่กูเปิดประตูไม่ได้ ตอบถูกนะ ตอบถูกแบบเดาด้วย <laughs> มี freezing มี freezing มันมี freezing